ใครไม่ทำเราทำ ถาวรประกาศลั่นหยุดโกงชาติ อย่าปล่อยให้คนกาฬทุจริตคิดโกงชาติ จากกรณีที่นายคีรีกาญจนพาสน์นักธุรกิจผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการของบมจ บี ที เอส Group Holding ผู้ให้บริการรถไฟลอยฟ้าที่มีชื่อเสียงของกรุงเทพ ก็ได้ออกมาเสวนาในหัวข้อเรื่อง คณะรัฐมนตรีกล้าผ่านต้องกล้าตอบ กล่าวว่าตนต้องการเตือนการคอร์รัปชันมันรุนแรงมาก คนที่คิดจะคอร์รัปชันคิดถึงประเทศชาติบ้าง คุณกำลังทำลายประเทศชาติเพื่อประโยชน์ส่วนตัวตนอยากจะให้ผู้นำรัฐบาลคิด คณะรัฐมนตรีคิด จะให้สายสีส้มผ่านไป วิธีนี้อย่าเลยครับ เพราะผ่านไม่ได้ท่านต้องตอบประชาชนให้ได้ ว่าราคาที่ผิดไป สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ ถ้าคณะรัฐมนตรีชุดนี้กล้าให้ผ่าน ท่านเป็นบาปกับประเทศชาติแน่นอน กฎหมายทำอะไรท่านได้หรือเปล่า คอยดูกัน อยากถามทั้งเจ้ากระทรวงองค์กรต่างๆ โดยเฉพาะผู้นำรัฐบาล ถ้าเรื่องนี้ผ่านไปอย่างนี้ท่านจะตอบประชาชนอย่างไร สิ่งที่ผมอยากเห็นวันนี้เอาให้มันถูกต้อง นายคีรีกล่าว ล่าสุดวันนี้ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายถาวรเสนเนียมประธานพรรคไทยภักดี ได้โพสต์ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวถึงนายคีรีที่ได้ออกมาพูดในงานนี้ ระบุว่า ผมนายถาวรเสนเนียมประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่า ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่มีนโยบายประกาศสู้กับการทุจริต แต่ปรากฏว่านายคีรีกาญจนพาสน์นักธุรกิจซึ่งเป็นผู้ประกอบการออกมาสู้กับการส่อทุจริตด้วยตนเอง แสดงว่านักธุรกิจคนนี้มีประสบการณ์เรื่องการส่อทุจริตในการดำเนินการรถไฟฟ้าสายสีส้มและการปราบทุจริตเป็นเหตุของคสช.ที่อ้างทำรัฐประหารเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วเราจะเชื่อรัฐบาลนี้ได้ไหม ว่าท่านจะปราบทุจริตจริงๆจังๆ หรือเป็นเพียงการสร้างภาพเรื่องรถไฟฟ้าสายสีส้มคำถามทำไมฝ่ายการเมืองทุกพรรคไม่แตะเรื่องนี้เลย โดยเฉพาะฝ่ายค้านที่ต้องการจะล้มรัฐบาลทำไมไม่ตรวจ ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ